ช่อง Tam Jai To Day บทที่1465สหายหลินหยุนอย่าทำเลย ลู่ซานก็มองไปที่หลินหยุนเหมือนกันเขาไม่ได้แสดงความคิดเห็นของตัวเองออกมา เมื่อหลินหยุนเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาก็พูดเบาๆในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วฉันก็เห็นด้วยเช่นกันอย่างไรก็ตาม ฉันหวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์เหมือนก่อนหน้านี้ถ้าพวกเราเจอภัยอันตรายทุกคนก็ควรลงมือช่วยกันเราควรต่อสู้ไปด้วยและถอยไปด้วย เมื่อหลินหยุนพูดจบจูอยู่พูดด้วยน้ำเสียงโศกเศร้าเสียใจเรื่องนี้มันแน่อยู่แล้ว ลู่ซานพูดในเมื่อทุกคนมีความคิดเห็นตรงกันงั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรฉันเห็นด้วย จูอยู่พยักหน้าและพูดโอเคงั้นพวกเราเดินทางเลย พวกเราควรใช้ความเร็วที่สุดพุ่งออกไปจากตรงนั้นให้ได้ ขณะพูดเขาก็หันหลังและพุ่งออกไปด้วยความเร็วทันที หลินหยุนและคนอื่นๆก็ไล่ตามอยู่ด้านหลังทุกคนเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วมากๆจนเหลือเชื่อแต่สัตว์อสูรที่แข็งแกร่งมากๆหลายๆตัวที่อยู่ข้างล่างก็ปลดปล่อยพลังของตัวเองออกมาทันที เห็นได้อย่างชัดเจนว่าสัตว์สุรภพเบนพวกเขาแล้วชั่วพริบตามีควันพิษสีเขียวจำนวนมากพุ่งออกมาทันที ควันพิษพุ่งออกมาอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วที่น่ากลัวขนาดนั้น ทำให้สีหน้าของทุกคนเปลี่ยนไปทันทีตอนนี้พวกเขาทุกคนลงมือทันทีและโจมตีควันพิษจนหายไปพวกเขาไม่กล้าต่อสู้ต่อและรีบหนีอย่างบ้าคลั่ง หลังจากผ่านการโจมตีที่อันตรายมากๆมาแล้ว4 ครั้งพวกเขาก็ผ่านเส้นทางอันตรายนี้มาได้อย่างหวุดหวิด ในที่สุดด้านหน้าของพวกเขาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงทันทีพวกเขาสามารถมองเห็นบริเวณข้างหน้าเพิ่มขึ้นทันที มีประตูสีขาวปรากฏอยู่ด้านหน้าของพวกเขาประตูสีขาวที่อยู่ด้านหน้ามีแสงจางๆอยู่แสงสว่างค่อยๆทำให้ควันพิษหายไป เมื่อทุกคนเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้พวกเขาเพิ่มความเร็วขึ้นทันที เพราะควันพิษที่อยู่บริเวณรอบๆหนาแน่นมากๆสร้างแรงกดดันให้พวกเขาเป็นอย่างมาก ถ้าไม่รีบหาพื้นที่ที่ไร้ควันพิษบางทีพวกเขาอาจจะบาดเจ็บสาหัสก็ได้ถ้าพวกเขาบาดเจ็บสาหัสอยู่ในสถานที่แบบนี้โอกาสที่จะเสียชีวิตมีสูงมากๆสายตาของทุกคนเปล่งประกายทันทีพวกเขาทุกคนตื่นเต้นดีใจมากๆพวกเขาพุ่งไปที่ประตูสีขาวทันที ประตูสีขาวนั้นไม่ค่อยใหญ่นักน่าจะสูงแค่3 เมตรกว่าๆกว้าง2 เมตรกว่าๆไม่มีบานประตูมันมีลักษณะคล้ายๆกับประตูและปรากฏตัวบนหนองน้ำเท่านั้น ด้านบนของประตูอันนี้มีแสงสีขาวจางๆปรากฏ และปกคลุมรัศมี100 เมตรรัศมีที่แสงสีขาวปกคลุมอยู่ไม่มีควันพิษเลย ทุกคนเพิ่มความเร็วทันทีและเข้าไปในรัศมีของแสงสีขาวทันที หลังจากที่ทุกคนเข้าไปแล้วพลังที่ปะทุอย่างรุนแรงและอยู่ด้านหลังของพวกเขาจู่ๆก็นิ่งสงบทันที ทำให้ทุกคนถอนหายใจออกมายาวๆและรู้สึก มากๆหลังจากนั้นสายตาของทุกคนก็มองไปที่ประตูสีขาวทันที ดังนั้นทุกคนก็เลยหยุดอยู่บริเวณรอบนอกของแสงสีขาว หลังจากใช้พลังจิต แห่งนี้เพียงแต่สหายทุกท่านพวกคุณพบอะไรผิดปกติของสถานที่แห่งนี้ไหมฉัน มันเหมือนกับประตูบานหนึ่งมากๆพวกเราต้องผ่านประตูนี้เข้าไปถึงจะเจอ แล้ว ทุกคนมีสายตาที่เฉียบแหลมและไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ประตูบานนี้มันธรรมดามากๆแต่ประตูยิ่งธรรมดามันก็บ่งบอกอย่างชัดเจนแล้วว่าสถานที่แห่งนี้ต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ประตูที่ทำให้พวกเขาไม่พบสิ่งผิดปกติมันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นประตูบานนี้จะต้องเป็นของยอดฝีมือที่แข็งแกร่งกว่าพวกเขามากๆทิ้งเอาไว้มันต้องเป็นสมบัติล้ำค่าอย่างแน่นอน ขณะที่จูอยู่กำลังพูดอยู่เขาก็อดไม่ได้และหันไปมองลู่ซานแล้วพูดสหายลู่ซานในกลุ่มของพวกเราคุณเป็นคนที่ชำนาญค่ายกลมากที่สุดคุณลองดูสิว่าตรงนี้มีค่ายกลอะไรไหม สายตาของลู่ซานเปล่งประกายทันทีจากนั้นเขาก็ส่ายหัวและพูดไม่มีค่ายกลเลยไม่ว่าจะเป็นค่ายกลอะไรมันก็ต้องมีการเคลื่อนไหวของพลัง เพียงแต่มันเคลื่อนไหวมากหรือน้อยเท่านั้น แต่ตรงนี้ไม่มีการเคลื่อนไหวของค่ายกลเลย บางทีพลังของฉันยังไม่แข็งแกร่งมากพอ ทำให้ฉันไม่สามารถสัมผัสค่ายกลที่อยู่ตรงนี้ก็ได้ จูอยู่ขมวดคิ้วทันทีและพูดอะไรนะยังมีค่ายกลที่สหายลู่ซานสัมผัสไม่ได้อีกเหรอ เมื่อลู่ซานได้ยินเขาก็ยิ้มอย่างขมขื่นและส่ายหัวแล้วพูดสหายจูประเมินฉันสูงเกินไป พูดกันตามตรงว่าฉันก็เป็นแค่ยอดฝีมือแดนยาทองเท่านั้น ถ้าค่ายกลถูกสร้างขึ้นจากยอดฝีมือแดนยาทอง ฉันมั่นใจมากๆว่าค่ายกลไม่สามารถรอดพ้นสายตาของฉันได้ แต่ถ้าค่ายกลถูกยอดฝีมือแดนจิตปฐมสร้างขึ้นค่ายกลสามารถรอดพ้นสายตาของฉันมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากๆตอนนี้ฉันสามารถยืนยันได้ สถานที่แห่งนี้จะต้องเป็นยอดฝีมือแดนจิตปฐมสูงสุดเหลือเอาไว้ เมื่อได้ยินคำพูดของลู่ซานทุกคนหายใจเร็วด้วยความตกใจจากนั้นก็ได้ยินคำพูดของคุณชายจินเอี้ยนทันทีตอนนี้พวกเราไม่ต้องสนใจว่ามีค่ายกลหรือเปล่า พวกเราลองโจมตีดูก่อนก็แล้วกัน ถ้ามีค่ายกลจริงๆเมื่อถูกพวกเราโจมตีมันก็จะปรากฏขึ้นมาทันที ลู่ซานพยักหน้าและพูดวิธีของคุณชายจินเอี้ยนไม่เลวเลย มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง แต่ถ้าพวกเราลงมือโจมตีจริงๆบางทีอาจจะเกิดอันตรายได้ทุกคนควรคิดให้ดีก่อน จือหยุนพูดเบาๆในเมื่อพวกเราก็มาแล้วก็ควรลองดูก่อน พวกเราต้องกลัวสิ่งที่ยังไม่ปรากฏตัวก่อนเหรอเมื่อมองดูประตูบานนี้แล้วมันคงอยู่ในสถานที่แห่งนี้มานานมากๆแล้ว ถึงแม้จะมีเรื่องอันตรายแต่พวกเรามีคนเยอะขนาดนี้ พวกเราก็ต้องรับมือได้อยู่แล้ว เมื่อได้ยินคำพูดของจือหยุนจูอยู่พยักหน้าทันทีจากนั้นก็หันไปมองหลินหยุนและพูดสหายหลินหยุนคุณมีความคิดเห็นยังไงบ้าง ก่อนหน้านี้ตอนที่เขาเชิญหลินหยุนมาด้วย อันที่จริงเขาไม่ได้มองหลินหยุนอยู่ในสายตาเลย แต่หลังจากหลินหยุนช่วยชีวิตจื่นไว้จูอยู่ถึงรู้ว่าหลินหยุนไม่ได้ธรรมดาอย่างที่เขาคาดคิดเอาไว้ เนื่องจากเขาหนีรอดจากปากของคังคกเลือดทองแล้วเขาก็สัมผัสได้ถึงพลังกระบี่ที่แข็งแกร่งมากๆจากด้านหลังของตัวเอง หลังจากนั้นเขาก็มองเห็นหลินหยุนพาจือหยุนหนีออกมาทันที เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบางทีคุณชายจินเอี้ยนกับลู่ซานอาจจะมองไม่เห็นแต่เขามองเห็นอย่างชัดเจน หลังจากเรื่องนี้แล้วเขาก็รู้ได้ทันทีว่าหลินหยุนไม่ธรรมดาและน่ากลัวมากๆเขาน่ากลัวกว่าลู่ซานกับจือหยุนด้วยซ้ำเมื่อหลินหยุนได้ยินเขาก็นิ่งเงียบชั่วครู่และพูดพวกเราลองเข้าไปดูก่อนแล้วค่อยว่ากัน ขณะพูดเขาก็บินไปที่ประตูสีขาวทันที เมื่อคนอื่นๆมองเห็นพวกเขาก็สบตากันทันที จากนั้นก็รีบบินตามไปทันที พวกเขาบินลงมาอยู่ด้านหน้าของประตูสีขาวด้วยความระมัดระวังหลินหยุนไม่พูดอะไรอีก เขาก้าวเท้าไปที่ประตูสีขาวทันที ทุกคนตกตะลึงทันทีจูอยู่รีบพูดทันทีสหายหลินหยุนหยุดก่อน เมื่อหลินหยุนได้ยินเขาก็หันหน้ากลับมาและพูดสหายจูอยู่มีอะไรจะพูดเหรอ จูอยู่หายใจเข้าลึกๆและพูดสหายหลินหยุนสถานที่ตรงนี้พวกเรามองอะไรไม่ออกเลย พวกเราควรระวังให้มากๆช่อง Tam Jai To Day บทที่1466ค่อยๆลบพลังจิตออก ลู่ซานก็รีบพูดขึ้นมาทันทีสหายหลินหยุนเรื่องที่สหายจูอยู่พูดก็มีเหตุผล พวกเราควรระมัดระวังตัวให้มากๆสิ่งของที่ยอดฝีมือแดนจิตปฐมหรือสูงกว่าทิ้งเอาไว้นั้นมันน่ากลัวกว่าที่พวกเราจะคาดเดาได้ เมื่อหลินหยุนได้ยินเขาก็นิ่งเงียบชั่วครู่แล้วพูดโอเคงั้นก็ทำตามที่ทุกคนพูดละกัน หลังจากพูดจบเขาก็เดินไปข้างๆทันที เมื่อมองเห็นหลินหยุนไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆอีกทำให้ทุกคนโล่งอกทันที ด้านในสมองของเขาเจียซินพูดทันทีฉันก็มองไม่ออกเหมือนกัน สถานที่แห่งนี้แปลกมากๆเมื่อสักครู่คนที่ชื่อลู่ซานพูดถูกแล้วถ้ามีค่ายกลอยู่จริงๆมันก็ต้องมีการเคลื่อนไหวของพลังบ้าง แม้แต่พลังจิตของฉันก็ตรวจหาอะไรไม่เจอเลย หรือว่ายอดฝีมือที่ทิ้งประตูอันนี้เอาไว้ น่าจะเป็นยอดฝีมือที่เหนือกว่าแดนจิตปฐม นี่มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ยอดฝีมือที่เหนือกว่าแดนจิตปฐมถึงแม้พวกเขาจะเลือกสร้างวิมานหรือทิ้งวิชาของตัวเองเอาไว้พวกเขาก็คงไม่เลือกสถานที่แบบนี้อย่างแน่นอน ด้านในของหนองน้ำขนาดใหญ่ถ้าจะพูดว่าเป็นสถานที่อันตรายมันก็อันตรายจริงๆแต่สำหรับยอดฝีมือแดนจิตปฐมแล้วมันไม่ได้อันตรายเลยยอดฝีมือที่เหนือกว่าแดนจิตปฐมยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย ดังนั้นเป็นไปได้ยากที่จะเป็นยอดฝีมือที่เหนือกว่าแดนจิตปฐมทิ้งเอาไว้ แต่ถ้ามันไม่ใช่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอธิบายสถานที่แห่งนี้ยังไงดังนั้นเจียซินก็เลยรู้สึกงุนงงมากๆหลินหยุนไม่ได้พูดอะไรอีกสำหรับประตูสีขาวอันนี้เขามีความคิดบางอย่างอยู่ในจิตใจแล้ว วัสดุที่ใช้ในการสร้างประตูสีขาวมันคือหินหมึกเทาวัสดุตัวนี้หายากไหมมันก็ไม่ได้หายากขนาดนั้น แต่นักบำเพ็ญเซียนที่รู้จักประโยชน์ของวัสดุนี้มีไม่มากบางทีนักบำเพ็ญเซียนที่เคยเจอวัสดุนี้ก็คงมีน้อยมากๆเช่นกัน วัสดุอันนี้มีประโยชน์มากที่สุดก็คือนำมาสร้างค่ายกลและสร้างค่ายกลข้ามมิติด้วย หินหมึกเทาก็คือวัสดุที่นำมาสร้างแหวนเก็บของด้วย หินหมึกเทาที่มีขนาดเท่าฝ่ามือ มันก็สามารถสร้างมิติที่มีความกว้าง100ตารางเมตร และประตูสีขาวที่มีหินหมึกเทาเยอะขนาดนี้มันสามารถสร้างมิติที่ใหญ่มากๆอย่างแน่นอน ดังนั้นสถานที่แห่งนี้ก็เลยไม่มีการเคลื่อนไหวของพลังจากค่ายกลเลย เพราะมันมีอย่างอื่นซ่อนอยู่มันอยู่ด้านในของหินหมึกเทา แต่วัสดุอย่างหินหมึกเทานั้นอันที่จริงมันไม่ได้อธิบายยากเลยเพราะมันเป็นวัสดุที่ไม่ค่อยมั่นคง ดังนั้นตอนที่สร้างมันจำเป็นต้องใส่วัสดุที่ทำให้มิติมั่นคงเข้าไปด้วย เมื่อสักครู่หลินหยุนได้ตรวจดูแล้วและมันก็เป็นอย่างที่หลินหยุนคาดคิดเอาไว้ อย่างไรก็ตามถ้าทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ใช้วิชาอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์โจมตีประตูสีขาวและก็ประตูสีขาวที่สร้างด้วยหินหมึกเทาก็คงรับไม่ไหวอย่างแน่นอน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเมื่อเกิดการระเบิดพวกเขาทุกคนก็จะโดนแรงระเบิดจนกลายเป็นจุน หลินหยุนเดินไปข้างๆและพูดถ้าทุกคนยังอยากมีชีวิตอยู่หรือพูดอีกอย่างก็คือถ้าอยากได้สมบัติล้ำค่าจากสถานที่แห่งนี้ห้ามใช้วิชาอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์โจมตีประตูสีขาวเด็ดขาด ถ้าทุกคนจะโจมตีประตูสีขาวจริงๆพวกคุณก็บอกฉันก่อน ฉันจะถอยหลังไปอยู่ที่ไกลๆ เพราะว่าฉันยังไม่อยากตาย เมื่อหลินหยุนพูดจบหนังตาของจูอยู่กับคนอื่นๆกระตุกทันทีพวกเขามองมาที่หลินหยุนแล้วพูดสหายหลินหยุนคำพูดของคุณหมายความว่าไง จือหยุนก็พูดทันทีสหายหลินหยุนมองเห็นความผิดปกติของสถานที่แห่งนี้ใช่ไหม ลู่ซานพูดถ้าสหายหลินหยุนมองเห็นความผิดปกติจริงๆรบกวนอธิบายให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหม เมื่อมองเห็นหลินหยุนกลายเป็นจุดศูนย์กลางและได้รับความสนใจของทุกคน คุณชายจินเอี้ยนที่อยู่ข้างๆก็เปล่งเสียงไม่พอใจออกมาและพูดด้วยน้ำเสียงเฉยเมยคุณพูดมั่วๆหรือเปล่าแม้แต่สหายจูกับสหายลู่ซานยังมองไม่เห็นความผิดปกติของสถานที่แห่งนี้เลย แต่สหายหลินหยุนกลับมองออกฮ่าฮ่าสหายหลินหยุนมีสายตาที่เฉียบแหลมมากเกินไปหรือเปล่า หลินหยุนและคนอื่นๆทำเหมือนไม่ได้ยินคำพูดของเขาเพราะทุกคนต่างรู้ดีคุณชายจินเอี้ยนเป็นคนโง่ที่สุด จูอยู่มองไปที่หลินหยุนและพูดอีกครั้งสหายหลินหยุนถ้าคุณพบอะไรผิดปกติจริงๆคุณพูดออกมาได้เลย หลินหยุนพูดเบาๆมันไม่มีอะไรเลย ฉันคิดว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินหินหมึกเทามาก่อน เมื่อได้ยินคำว่าหินหมึกเทา สายตาของลู่ซานเปล่งประกายทันทีและพูดความหมายของสหายหลินหยุนคือประตูนี้ทำจากหินหมึกเทาใช่ไหม ขณะพูดเขาก็เคลื่อนไหวทันทีในชั่วพริบตาเขาก็มาถึงด้านหน้าของประตู จากนั้นเขาก็ตรวจสอบอย่างละเอียด จากนั้นเขาก็หายใจเร็วด้วยความตกใจและพูดมันเป็นหินหมึกเทาจริงๆหินหมึกเทานั้นหายากมากๆเมื่อหลายสิบปีก่อนฉันเคยเจอหินหมึกเทาอันเล็กมากๆลู่ซานหันหลังกลับมาและโค้งคำนับหลินหยุนแล้วพูดสหายหลินหยุนมีสายตาที่เฉียบแหลมและรอบรู้จริงๆฉันนับถือคุณจริงๆจูอยู่พูดฉันก็เคยได้ยินชื่อของหินหมึกเทาแต่ไม่เคยเห็นมันมาก่อนสหายลู่ซานว่ากันว่าวัสดุอันนี้เอามาสร้างมิติโดยเฉพาะมีเพียงยอดฝีมือที่แข็งแกร่งมากๆถึงจะมีสิ่งของเหล่านี้ฉันพูดถูกใช่ไหม ลู่ซานพยักหน้าและพูดใช่แล้ว ตอนนี้เขาก็เล่าคุณสมบัติและความหายากของหินหมึกเทาออกมาอย่างละเอียด จือหยุนรีบพยักหน้าทันทีเมื่อเป็นแบบนี้ถึงแม้พวกเราจะไม่ได้สมบัติอย่างอื่นแค่ประตูบานนี้ก็เป็นสมบัติล้ำค่าแล้วใช่ไหม เมื่อลู่ซานได้ยินเขาก็ส่ายหัวและพูดแบบนี้ก็ไม่ถูก สายตาของทุกคนมองไปที่ลู่ซานด้วยความสงสัยจากนั้นลู่ซานก็พูดทันที หินหมึกเทานั้นพิเศษมากๆมันใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวไม่สามารถใช้ซ้ำเป็นครั้งที่สองได้ พูดกันตามตรงก็คือถ้าเป็นอย่างที่สหายหลินหยุนพูดจริงๆประตูบานนี้ใช้หินหมึกเทาเพื่อสร้างมิติขึ้นมา ถึงแม้พวกเราขนประตูบานนี้ไป มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย และมิติที่สร้างขึ้นและอยู่ตรงนี้มันก็น่าจะสลายหายไปทันที ไม่แปลกใจเลยที่สหายหลินหยุนพูดว่าห้ามใช้วิชาอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์โจมตีเด็ดขาดเพราะหินหมึกเทานั้นแตกสลายง่ายมากๆถ้าพวกเราใช้วิชาอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์โจมตีจริงๆมิติที่อยู่ตรงนั้นก็จะระเบิดทันที ด้วยหินหมึกเทาอันใหญ่ของประตูอันนี้มิติด้านในก็คงจะกว้างใหญ่มากๆพลังอันมหาศาลจากแรงระเบิด พวกเราไม่สามารถต้านทานได้อยู่แล้ว เมื่อได้ยินคำอธิบายจากลู่ซานทำให้จูอยู่กับจือหยุนพยักหน้าทันที จูอยู่ถอนหายใจยาวๆเขาหันหลังกลับไปมองหลินหยุนจากนั้นก็โค้งคำนับและพูดเป็นอย่างนี้นี่เอง สหายหลินหยุนเป็นคนรอบรู้จริงๆการที่ฉันบังเอิญเชิญสหายหลินหยุนมาด้วยกันครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดของฉันแล้ว หลินหยุนพูดเบาๆ ฉันก็แค่บังเอิญรู้เรื่องเหล่านี้เท่านั้น เมื่อมองเห็นทุกคนมองหลินหยุนด้วยสายตาเลื่อมใสทำให้สีหน้าของคุณชายจินเอี้ยนแย่มากๆเขาโกรธจนหน้าดำหน้าแดงและเปล่งเสียงไม่พอใจออกมา จากนั้นก็หันหน้าหนีทันที ในกลุ่มของพวกเขาเขากับหลินหยุนมีอายุไล่เลี่ยกันฐานะของเขาก็สูงสักที่สุด ไม่ใช่หลินหยุนที่เป็นผู้ฝึกอิสระสามารถเทียบได้ แต่หลินหยุนกลายเป็นจุดศูนย์รวมของทุกคนเรื่องนี้ทำให้เขาไม่พอใจมากๆอย่างไรก็ตามในเวลานี้ทุกคนไม่มีเวลาไปสนใจเขาอีกหลังจากนิ่งเงียบไปชั่วครู่จูอยู่ก็เอ่ยปากพูดสหายหลินหยุนสหายลู่ซาน ในเมื่อด้านในของประตูหินหมึกเทามีมิติอยู่พวกเราจะเข้าไปในมิติยังไง เมื่อลู่ซานได้ยินเขาก็ขมวดคิ้วทันทีและพูดเรื่องนี้ จากนั้นเขาก็มองไปที่หลินหยุนและพูดสหายหลินหยุนมีวิธีเข้าไปด้านในไหม หลินหยุนนิ่งเงียบไปชั่วครู่และพูดพวกเราสามารถเปรียบเทียบประตูอันนี้เป็นแหวนเก็บของขนาดใหญ่ สถานที่แห่งนี้ต้องใช้พลังจิตในการเปิดออกแต่อาจจะต้องใช้เวลานานมากๆขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ